ผมว่ามันเป็นคำถามที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ระหว่างบริษัท Apple กับ Foxconn ที่เป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ของพวกเขา ที่ดูเหมือนว่าทั้งสองบริษัทเนี่ยต่างพึ่งพาซึ่งกันและกัน แต่ถ้าพูดถึงอำนาจที่แท้จริงนะครับ บริษัทไหนมีอำนาจมากกว่ากันกันแน่นะครับ พนักงานของ Foxconn เองเนี่ยก็มีมากกว่า Apple ซะอีก พวกเขาเคยจ้างงานถึง 1,700,000 คน ในขณะที่เมื่อเทียบกับ Walmart นายจ้างเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในโลก จ้างพนักงานทั้งหมดประมาณ 2,100,000 คน ไม่มีบริษัทในโลกนะครับที่สามารถสเกลกำลังการผลิตมีความยืดหยุ่นสูงมากๆเหมือน Foxconn นะครับ พวกเขาสามารถเพิ่มพนักงานเป็นหลักแสนคนได้ภายในไม่กี่สัปดาห์ แล้วก็ตัดคนงานออกไปทั้งหมดได้ หลังจากงานจบอย่างเช่นช่วงที่ iPhone ขายพีคๆในช่วงคริสต์มาสจนถึงช่วงสิ้นปี ซึ่งนี่คือความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนไปอย่างมากระหว่างทั้งสองบริษัท พอดแคสต์ EP นี้จะมาชวนคุยในหัวข้อ Apple vs Foxconn สรุปแล้วเนี่ยใครกันแน่ที่กุมอำนาจที่แท้จริง เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจ ถ้าผมบอกว่าบริษัทที่ทุกคนคิดว่ายิ่งใหญ่และควบคุมทุกอย่างได้อย่าง Apple จริงๆแล้วเนี่ยบริษัทพวกเขามีชะตากรรมที่ผูกติดอยู่กับบริษัทอื่น ชนิดที่ว่าถ้าไม่มีบริษัทนี้ Apple อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ หลายคนอาจจะไม่เชื่อในสิ่งนี้นะครับ มันเป็นมหากาพย์ความสัมพันธ์ที่มีความซับซ้อน และยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเทคโนโลยีระหว่างบริษัทอย่าง Apple ยักษ์ใหญ่ด้านนวัตกรรมกับ Foxconn โรงงานผลิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง Apple หลายคนอาจจะรู้จัก Foxconn แค่ในฐานะผู้ผลิต iPhone แต่เรื่องราวเนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้นมากนะครับ มันคือเรื่องของอำนาจการพึ่งพาซึ่งกันและกัน และการเดิมพันครั้งใหญ่ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรมไปตลอดกาลซึ่งเพื่อจะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด เราก็ต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของชายที่ชื่อ Terry Gou ในปี 1974 ชายหนุ่มวัย 24 ปีในไต้หวัน ตัดสินใจนำเงินเก็บทั้งหมดที่เขามีราวๆ 7,500 ดอลลาร์สหรัฐ มาเปิดบริษัทเล็กๆ ในโรงเก็บของที่ชื่อว่า Hon Hai Precision Industry หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า Foxconn นั่นเอง ในยุคนั้นธุรกิจของเขาเนี่ยเรียบง่ายมากๆนะครับ คือการผลิตลูกบิดพลาสติกสำหรับโทรทัศน์ขาวดำ แต่ในใจของ Terry Gou เขามีภาพที่ใหญ่กว่านั้นเยอะ เขาเกิดมาในครอบครัวผู้อพยพชาวจีนที่ต้องทำงานหนักเพื่อเอาชีวิตรอด ซึ่งเหล่านี้เนี่ยมันได้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนที่ทะเยอทะยานและไม่เคยยอมแพ้นะครับ เขาเห็นอนาคตว่าโลกกำลังจะหมุนไปทางอิเล็กทรอนิกส์ และเขาก็ตั้งใจว่าจะต้องเป็นผู้นำให้ได้ จุดเปลี่ยนแรกของ Foxconn เนี่ยเกิดขึ้นในปี 1980 เมื่อพวกเขาได้รับ contract ที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการผลิต connector สำหรับจอยสติ๊กของเครื่องเกม Atari ที่กำลังโด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งดีลนี้เองนะครับเป็นเหมือนใบเบิกทางที่ทำให้ชื่อของ Foxconn เริ่มเป็นที่รู้จักในวงการ และทำให้บริษัทเริ่มที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดด แม้ Terry Gou รู้ดีว่าการจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้เนี่ยมันจะต้องทำอะไรที่มากกว่าแค่การรับจ้างผลิต เขาเริ่มนำแนวคิดที่เรียกว่า vertical integration หรือการควบคุมการผลิตในแนวดิ่งมาใช้ พูดง่ายๆก็คือแทนที่จะซื้อชิ้นส่วนจากที่อื่นมาประกอบ Foxconn พยายามผลิตทุกอย่างเองให้ได้มากที่สุด ตั้งแต่แม่พิมพ์โลหะไปจนถึงชิ้นส่วนพลาสติกเล็กๆ แนวทางนี้เนี่ยทำให้พวกเขาสามารถควบคุมคุณภาพได้อย่างดีเยี่ยม และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันสามารถกดต้นทุนได้ต่ำกว่าคู่แข่งอย่างมหาศาล ซึ่งขณะที่ Foxconn กำลังเติบโตอย่างร้อนแรงในไต้หวัน Terry Gou ก็มองเห็นโอกาสครั้งประวัติศาสตร์อยู่ที่ฝั่งตรงข้ามในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ ที่กำลังเปิดประเทศต้อนรับการลงทุนจากต่างชาติภายใต้นโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งให้สิทธิประโยชน์มหาศาลทั้งภาษีที่ถูกแรงงานจำนวนมาก และกฎระเบียบที่ค่อนข้างผ่อนปลน กัวไม่รอช้านะครับในปี 1988 เขาได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่หลายคนคิดว่าเสี่ยงมากๆ คือการทุ่มเงินลงทุนสร้างโรงงานขนาดยักษ์แห่งแรกนอกไต้หวันที่เมืองเซินเจิ้น ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยยังเป็นแค่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ แต่การตัดสินใจครั้งนี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญมากๆนะครับที่จะนำพา Foxconn ไปสู่การเป็นจักรพรรดิแห่งการผลิต และปูทางไปสู่การพบคู่ค้าที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัท นั่นก็คือบริษัท Apple นั่นเอง เมื่อเข้าสู่ยุคปี 2000 โลกเทคโนโลยีกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล สตีฟ จ็อบส์กลับมาที่ Apple และกำลังวางแผนปฏิวัติวงการด้วยผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนโลกอย่าง iPod และคอมพิวเตอร์ iMac ดีไซน์ใหม่ แต่ Apple มีปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งนะครับ พวกเขาเก่งเรื่องการออกแบบและการสร้างแบรนด์ แต่พวกเขาไม่เก่งเรื่องการผลิตในสเกลใหญ่ ๆ เลย Apple ต้องการพันธมิตรที่สามารถเนรมิตไอเดียสุดล้ำของพวกเขาให้กลายเป็นสินค้าจริงหลายสิบล้านชิ้นได้ โดยต้องรักษาคุณภาพระดับพรีเมียม และความลับสุดยอดของผลิตภัณฑ์เอาไว้ให้ได้ และคำตอบเดียวในตอนนั้นก็คือ Foxconn นั่นเอง ปี 2001 คือปีที่ 2 ยักษ์ใหญ่ได้จับมือกันอย่างเป็นทางการ เริ่มแรกเนี่ย Foxconn ผลิตแค่ชิ้นส่วนเล็กๆ อย่างเมนบอร์ดให้กับ Apple แต่ด้วยความเร็วประสิทธิภาพ และการควบคุมต้นทุนที่มันน่าทึ่งมากๆทำให้ Apple ประทับใจอย่างมากนะครับ และเริ่มมอบหมายงานที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆให้ จุดไคลแม็กซ์ของความสัมพันธ์นี้เนี่ยมาถึงในปี 2007 กับการเปิดตัว iPhone นั่นเอง iPhone คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดของ Apple และพวกเขาต้องการพันธมิตรที่บ้าพอที่จะเดิมพันไปกับพวกเขา Foxconn ทุ่มสุดตัวเพื่อโปรเจกต์นี้นะครับ พวกเขาได้สร้างอาณาจักรการผลิตขนาดยักษ์ขึ้นมาที่เมืองเจิ้งโจวจนได้รับฉายาว่า iPhone City ต้องบอกว่าที่นี่มันไม่ใช่แค่โรงงานนะครับ แต่มันคือเมืองทั้งเมืองเลยก็ว่าได้ มีพนักงานอาศัยอยู่ข้างในหลายแสนคน มีหอพัก โรงอาหาร โรงพยาบาลไปจนถึงร้านค้าทุกอย่างครบวงจร เพื่อให้สายการผลิตสามารถเดินเครื่องได้ 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ ซึ่งในช่วงพีคๆโรงงานแห่งนี้เนี่ยสามารถผลิต iPhone ได้มากถึง 500,000 เครื่องต่อวัน มันคือความมหัศจรรย์ด้านการผลิตที่ไม่มีใครในโลกสามารถทำได้เลยในยุคนั้นนะครับ ซึ่งความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนสวรรค์ของทั้งสองฝ่ายนะครับ Apple สามารถออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆได้ตามใจนึก โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการผลิตเลยนะครับ ส่วน Foxconn ก็เติบโตเป็นยักษ์ใหญ่ มีรายได้มหาศาล และกลายเป็นบริษัทที่ขาดไม่ได้สำหรับ Apple แต่ก็ต้องบอกว่าสวรรค์เนี่ยมักมีราคาที่ต้องจ่ายอยู่เสมอ เมื่อความสำเร็จมันพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด แรงกดดันก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับ ในปี 2010 โลกต้องตกตะลึงนะครับกับข่าวการฆ่าตัวตายของพนักงาน Foxconn หลายรายที่โรงงานในเซินเจิ้น ข่าวนี้มันสะเทือนไปทั่วโลกนะครับ ภาพลักษณ์ของ Apple ที่ดูสวยหรูเริ่มถูกตั้งคำถาม ว่าเบื้องหลังนวัตกรรมสุดล้ำเหล่านี้เนี่ยมันแลกมาด้วยน้ำตาและชีวิตของคนงานหรือไม่ สื่อต่างชาติได้ตีแผ่สภาพการทำงานที่มันหนักหน่วง ชั่วโมงการทำงานที่ยาวนาน กฎระเบียบที่เข้มงวดเหมือนค่ายทหาร และแรงกดดันมหาศาลเพื่อทำยอดการผลิตให้ทันตามเป้าหมายของ Apple วิกฤตครั้งนี้เนี่ยทำให้ Foxconn และ Apple เนี่ยต้องเผชิญกับการตรวจสอบจากองค์กรสิทธิมนุษยชน และสื่อทั่วโลกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สตีฟ จ็อบส์ถึงกับต้องออกมาตอบคำถามนี้ด้วยตัวเองนะครับ โดยบอกว่าโรงงาน Foxconn ไม่ใช่โรงงานนรก และมีสภาพการทำงานที่ดีกว่าโรงงานอื่นๆในจีนซะอีก แต่กระแสสังคมเนี่ยก็กดดันให้ทั้งสองบริษัทต้องทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีการติดตั้งตาข่ายกันคนกระโดดตึก มีการเพิ่มค่าแรง และจัดหานักจิตวิทยามาให้คำปรึกษา แต่นักวิจารณ์หลายคนก็มองว่าเป็นแค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ตราบใดที่โมเดลธุรกิจยังคงเรียกร้องความเร็วและราคาที่ถูกที่สุด แรงกดดันมันก็ยังคงอยู่ต่อไป ซึ่งวิกฤตครั้งนั้นคือสัญญาณเตือนครั้งแรกนะครับ แต่ว่ามันมีพายุด้านภูมิรัฐศาสตร์กำลังจะพัดเข้ามาซ้ำเติม เมื่อสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเริ่มปะทุขึ้น การที่ Apple พึ่งพาฐานการผลิตในจีนเกือบ 100% มันได้กลายเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่หลวงทันทีนะครับ เพราะว่าหากมีความขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้น จนกระทบกับซัพพลายเชนนั่นอาจหมายถึงจุดจบของ Apple เลยก็ว่าได้ Apple และ Foxconn เนี่ยรู้ตัวดีนะครับว่าพวกเขาต้องกระจายความเสี่ยง พวกเขาพยายามทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือการลอกเลียนแบบความสำเร็จของโรงงานในจีนไปไว้ที่อื่น หนึ่งในความพยายามที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงก็คือโปรเจกต์โรงงานมูลค่า 10,000 ล้านดอลลาร์ในรัฐวิสคอนซินประเทศสหรัฐอเมริกา ที่เคยประกาศอย่างยิ่งใหญ่นะครับว่าจะสร้างงานนับหมื่นตำแหน่ง แต่สุดท้ายก็เหลือเพียงอาคารร้างกับความผิดหวัง มันเป็นบทเรียนราคาแพงที่พิสูจน์ให้เห็นว่าสูตรสำเร็จของ Foxconn ในจีนเนี่ยมันมีปัจจัยเฉพาะตัวหลายอย่างนะครับ ทั้งแรงงาน โครงสร้างพื้นฐาน และการสนับสนุนจากรัฐบาล มันไม่สามารถก๊อปปี้ไปวางที่ไหนก็ได้ในโลก ตอนนี้ Foxconn กำลังทุ่มเทอย่างหนักเพื่อสร้างฐานการผลิตแห่งใหม่ในอินเดียและเวียดนาม โดยอินเดียเนี่ยถูกวางให้เป็น The Next China หรือจีนแห่งต่อไปนะครับสำหรับการผลิต iPhone แต่เส้นทางมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับ พวกเขาต้องเจอกับปัญหาทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่มันยังไม่พร้อม และวัฒนธรรมการทำงานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ความสัมพันธ์ที่เคยเป็นเหมือนสวรรค์นะครับ ตอนนี้มันได้กลายเป็นเหมือนกรงทอง ที่ทั้ง Apple และ Foxconn ติดอยู่ข้างใน พวกเขาพึ่งพากันและกันจนแยกกันไม่ได้ แต่การอยู่ด้วยกันต่อไปในรูปแบบเดิมเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงรอบด้านนะครับ ซึ่งนี่คือทางสองแพร่งครั้งสำคัญ ที่บังคับให้ Terry Gou และ Foxconn ต้องคิดการใหญ่ ระหว่างเดิมพันครั้งใหม่ที่จะตัดสินอนาคตของบริษัท เพราะว่าเมื่อโลกมันแปรเปลี่ยนไปนะครับ การเป็นแค่ผู้รับจ้างผลิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ยั่งยืนอีกต่อไป Foxconn ภายใต้วิสัยทัศน์ใหม่จึงได้ประกาศกลยุทธ์ที่มีชื่อว่า 3+3 ซึ่งเป็นการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์เพื่อเปลี่ยนตัวเองจากโรงงานของโลก ไปสู่การเป็นบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกด้วยตัวของพวกเขาเอง แล้วกลยุทธ์ 3+3 คืออะไรนะครับ 3 แรกก็คือ 3 อุตสาหกรรมเป้าหมายแห่งอนาคตที่ Foxconn จะกระโจนเข้าไปเล่นอย่างเต็มตัวได้แก่ 1 ก็คือยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV นี่คือเดิมพันที่ใหญ่ที่สุดนะครับ Foxconn ไม่ได้จะสร้างแบรนด์รถของตัวเอง แต่พวกเขาฉลาดกว่านั้นนะครับ โดยการสร้างสิ่งที่เรียกว่า MIH Platform ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มพื้นฐานสำหรับรถ EV แบบเปิด หรือพูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ ระบบ Android ของวงการรถยนต์นั่นเอง บริษัทไหนก็ได้ในโลกที่อยากทำรถ EV สามารถมาใช้แพลตฟอร์มของ Foxconn เป็นพื้นฐาน และนำไปต่อยอดดีไซน์ของตัวเองได้เลย วิธีนี้เนี่ยช่วยลดต้นทุนและเวลาในการพัฒนาไปมหาศาล และตอนนี้เนี่ยพวกเขาได้ร่วมมือกับแบรนด์รถยนต์หลายเจ้าแล้ว 2 ก็คือ Digital Health Foxconn จะใช้ความเชี่ยวชาญด้านการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีความแม่นยำสูง มาต่อยอดสร้างอุปกรณ์ทางการแพทย์อัจฉริยะ และแพลตฟอร์มสุขภาพทางไกล 3 ก็คือหุ่นยนต์หรือ Robotics เพื่อพัฒนาโรงงานของตัวเองให้เป็น Light Out Factory หรือโรงงานอัตโนมัติที่แทบไม่ต้องใช้แรงงานคน และยังสามารถขายเทคโนโลยีหุ่นยนต์นี้ให้กับอุตสาหกรรมอื่นๆได้อีกด้วย ส่วน 3 ตัวหลังก็คือ 3 เทคโนโลยีหลักที่จะเป็นหัวใจในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมใหม่ของพวกเขา ซึ่งได้แก่เทคโนโลยี AI Semiconductors และ Next Generation Communication ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ Semiconductor หรือชิป Foxconn รู้ดีนะครับว่าใครคุมชิปได้ ก็เหมือนคุมสมองของเทคโนโลยีทั้งหมด พวกเขากำลังลงทุนอย่างหนักเพื่อที่จะสามารถออกแบบและผลิตชิปได้เอง เพื่อลดการพึ่งพาบริษัทอื่น และที่สำคัญก็คือเพื่อป้อนให้กับธุรกิจ EV และ AI ของตัวเองในอนาคต นี่คือการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะมันคือการเปลี่ยนสถานะของตัวเองจากผู้ที่รอรับคำสั่งจาก Apple มาตลอดหลายสิบปี ไปสู่การเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีและนวัตกรรมของตัวเอง ฝั่ง Apple เนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ Apple กำลังพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะกระจายฐานการผลิตออกจากจีนให้ได้มากที่สุด เพื่อลดความเสี่ยง แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ยังไม่สามารถหาใครมาแทนที่ศักยภาพการผลิตของ Foxconn ได้อย่างสมบูรณ์ เรื่องราวของ Apple และ Foxconn ในวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับคู่แต่งงานที่แม้จะมีปัญหากัน แต่ทั้งคู่ก็ยังหย่ากันไม่ได้นะครับ ความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยกำลังเข้าสู่บทใหม่ที่มันซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม Foxconn กำลังเดิมพันทุกอย่างที่มีเพื่อสร้างอนาคตใหม่ ที่พวกเขาไม่ต้องการเป็นแค่เงาของ Apple อีกต่อไป ส่วน Apple ก็กำลังแข่งกับเวลาเพื่อสร้างซัพพลายเชนที่แข็งแกร่งและเป็นอิสระมากขึ้น มหากาพย์ของสองยักษ์ใหญ่แห่งโลกเทคโนโลยีมันยังไม่จบง่ายๆนะครับ แต่มันกำลังจะแตกหน่อออกไปในทิศทางใหม่ๆที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง คำถามสำคัญในวันนี้ก็คือ Foxconn จะสามารถปฏิวัติตัวเองได้สำเร็จหรือไม่ และในวันที่ Foxconn กลายเป็นบริษัทเทคโนโลยีเต็มตัว พวกเขาจะยังเป็นเพื่อนรักหรือจะกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของ Apple กันแน่ อนาคตเท่านั้นนะครับที่จะให้คำตอบกับเราได้ สำหรับเรื่องราวของ Apple และ Foxconn ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก The Guardian, Reuters, The Verge, Bloomberg และ East Money สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean, Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ